สวัสดีครับผมเอ่อแอดมินสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมกะด่วนๆครับพี่น้องครับมาเช็คเบิงนะครับผมตามเบิงนะครับผมโค้งสุดท้ายครับผมตามเบิงหวยลุงลุงเส็งนะครับเนาะ ว่าลุงเส็งมีการเปลี่ยนแปลง อ่าตัวเลขบอหรือว่าเพิ่มตัวเลขเข้ามาเพิ่มบอเนาะพี่น้องเนาะก็มาเช็คกันเบิงครับมาตามกันเบิงโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับก่อนหวยออกวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ พี่น้องท่านไหนที่บ่ชื่นชอบบ่มักเด้อพี่น้องเด้อก็ขออนุญาตเลื่อนผ่านได้เลยครับผม กับพี่น้องท่านใดนะครับผมที่ชอบชื่นชอบก็เตรียมปากกาเตรียมกระดาษจดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลุงเส็งก็ได้อ่าเพิ่มชุดตัวเลขเข้ามาอีกนะครับผมชุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งเป็นหวยมาจากอ่าลุงเส็งได้มาจากอ่าเมตานีเนาะครับเนาะ เอ่อต้นกล้วยเมตานีครับผม ก็ซึ่งเลขสามตัวนะครับผมซึ่งก้อนหน้านี้ที่ลุงเส็งให้มานะครับผมพี่น้องกะเลขจากย่ากาฝากทับทิมเนาะครับผมแล้วก็อ่าจอมปลวกครับผมกับบ่มีการเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อยังให้คือเก่าครับผม ก็คือแปดสองห้าครับผมแล้วก็ห้าสองห้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีเพิ่มเข้ามาครับเพิ่มเข้ามาชุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือเลขอ่าของเอ่อต้นกล้วยเมตานีครับผม ก็ให้ห้าสองสามมานะครับพี่น้องเนาะ อ่าขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมด้วยครับผมขอบพระคุณหลายๆครับกับพี่น้องท่านใดนะครับผมที่ อ่าชื่นชอบหรือมักกะเตรียมปากกากระดาษจดด้วยพี่น้องเด้อจดไว้ครับผมเพื่อสิบ่ได้ลืมเนาะพี่น้องเนาะในการอ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันในงวด อ่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะ กับพี่น้องท่านใดที่บ่มักกะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเลื่อนผ่านได้เลยครับผม ซึ่งนะครับผมกะอ่าแอดมินนะครับผมก็ได้นำมาติดตามมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อ อ่าพี่น้องอ่า จะได้ บ่พลาดตัวเลขเนาะครับเนาะเพื่ออ่าว่าลุงเส็งนะครับผมได้มีตัวเอ่อตัวเลขตัวใดเปลี่ยนแปลงบ่นะครับผมหรือว่าเพิ่มเติมตัวใดเข้ามาบ่นะครับผมเพราะว่าโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็นำมาเช็คมาให้พี่น้องได้ เอฟ ซี ได้นำอ่ามาติดตามมารับชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับผมพี่น้องครับผมที่เขามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับผมขอบพระคุณครับ